อ๋อว่าสิเด็ดมัดหลายแท้นะ
อาบน้ำให้สไปร์บ่ลูกบ่
อาบน้ำให้สไปร์สไปร์สาวสวย
สไปร์ร้อน
มาเฝ้าไปอย่ามาพี่
อาบน้ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำอาบน้ำ
อืมเอาเทใส่เทใส่เอาไปตักมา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  มาตักมาตักมาได้แล้วย่างมาหมองผีจังว่าเป็นตมเออสิตักมาตักมาฮะนี่ตักมาใส่
อย่าเทใส่หัวลูกอย่าเทใส่หัว
อย่าเฝ้าเทใส่หัวมันเอาเท
น้องสิไข้
ตักมาตักมาเฝ้าเทใส่หัวมันมันสิแล่นหนีแล้วสไปกำลังอาบน้ำสวยๆ
อาบน้ำ
อาบน้ำให้สวยๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเทใส่เทใส่เออเทใส่นี่นะ
อาบน้ำ
มันสไปอาบน้ำอ้าวอันสาวอันห้าเพิ่นนี่
ว้าว
อืมเดี๋ยวมันมันล้างน้ำหลอดเดี๋ยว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 หน้าล้างก่อน
อาบน้ำอาบน้ำ พี่เก็บ
หน้าล้างตัวนี้ก่อนอืม
นั่นนะ
เออ เอามาตักอีกมาตักอีก
น่ะ
มาตักพี่มังเฮ็ดมังเฮ็ดเด็ดบังเฮ็ดพร้อม